สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาออกหน่วยที่กองทุนสวนยางนะคะ ตอนนี้เรามาออกหน่วยอัคคีภัยซ้อมอัคคีภัยนะคะ ตอนนี้จุดรวมพลก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกองทุนสวนยางนะคะ พอเรามาถึงที่ ซ้อมอัคคีภัยแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็มารวมกันที่จุดตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสังเกตอาการ รอบๆบริเวณนะคะ ก่อนที่ จะออกไปรับคนไข้ที่อาคารหนึ่งที่เขาซ้อม อัคคีภัยนะคะ ก็จะมีผู้ บาดเจ็บหนึ่งรายที่เดินไม่ได้นะคะ อยู่ที่อาคารหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะปล่อยรถพยาบาลไปรับนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังชุมนุมกันอยู่นะคะ แล้วก็มีห้าคนที่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้นะคะ ก็เป็นก็ไม่มีบาดเจ็บนะคะ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ อันนี้คือเป็นจุดรวมพลทุกคนออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็แยกกันเป็นแผนกแผนกนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนประมาณสัก สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เกือบ สิบสี่ น นะคะ อากาศแบบร้อนมาก แดดแรงมากนะคะทุกคน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามท่าน
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นจุดรวมพลนะคะ ก็จะมีนักดับเพลิงมา แล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆนะคะ ในกองทุนสวนยางนะคะ อันนี้เรามาให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้ซ้อมที่ แถวบางขุนนนท์นะคะ อันนี้จุดรวมพลนะคะ อันนี้ ให้อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ก็มารีวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้คือบรรยากาศการออกหน่วยซ้อมอัคคีภัยของกองทุนสวนยางนะคะ ดูค่ะทุกคน เราก็มาดูบรรยากาศแดดร้อนมาก อันนี้คือแบบไม่ใช่ฟิลเตอร์เลยนะคะ ดำมากค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ